สวัสดีครับ จ้าวซัน ว.เวียงสระครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วันครับซัน
อาทิตย์สองอาทิตย์ครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
สอสมหมาย
อยู่ที่เดิมเลย
ครับผม
แล้วมีใครไปช่วยเป็นคู่เป้าซ้อมบ้างตอนนี้
ก็มีพี่ๆในค่ายหลายคน
พวกพี่เพื่อนในค่ายช่วยกันเนาะตอนนี้เราอายุ
ครับผม 20 ปีครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
168ครับ
น้ำหนักไปปล่อยเราตอนนี้
58กว่าๆครบเครื่องครับ
มวยสไตล์อะไรครับ วันนี้เลยต้องมาเจอกับจ๊ะเอ๋เนาะเคยต่อยเขาไหม
ครับผม เคยต่อย
กี่ครั้งแล้ว
ครั้งหนึ่งครับ
วันนั้นต่อยกันที่
กองทัพอากาศครับภูเก็ตชนะมา
เป็นไงบ้าง อ๋อเคยชนะเขามาด้วยตอนนั้นเวทเท่าไหร่
ครับผม 122อ่ะ
122เท่ากันเลยแต่วันนี้ต่อย100เขา118เรา120
ใช่ ก็119
เขา119ก็ปรับเป็น119แล้วเรา 120เคยชนะเขามาเขาต่อเราอีกเหรอ
ครับผม ครับเรามาแทนครับเพิ่งรู้ตัว
อ๋อ รู้ตัวกี่วัน
ไม่กี่วัน
แต่เรามีรายการอยู่ไหม
มีอยู่
มีต่อยวันที่
วันที่14
อ๋อก็เลยเอาเรามาก็เลยให้มาเจอกันใหม่ให้เขามาล้างตา
ครับผม ครับ
คิดว่าล้างตาเราได้ไหม
ไม่ได้
วันนั้นเราชนะเขาแบบไหนขาดเลยแล้วบิดเบียดกัน
ชนะน็อกยกห้า
อ๋อนอกยกอ๋อพอยกสุดท้ายพอดีแต่วันนี้มาเจอกันใหม่เนาะวันนี้ 120 เมื่อเช้าสอบหนักแล้วเกินอยู่ประมาณ
ครับผม ครับ ครับผม .8
0.8ก็เดี๋ยวมายืดเส้นยืดสายร่างกายเป็นไงตอนนี้
ก็สมบูรณ์เต็มที่
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้พร้อมย้ำชัยนะ
ครับผม ครับผม
ไฟนี้คุมมากี่กิโลครับ
3 กิโล4 กิโล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ประมาณ
ประมาณ50ไปครับ
คนจังหวัด
สุราษฎร์ธานีครับ
เด็กสุราษฎร์ฝากเชิญชวนแฟนคลับหน่อย
ฝากพี่น้องชาวสุราษฎร์และก็แฟนครับช่วยเชียร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วย
วันนี้เต็มที่นะ
ครับผม
ขอให้โชคดีก่อนครับ